ต่อนะครับ
นี่คือลูกศรของฉัน
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันอีกสักนาทีหนึ่งครับแล้วก็ให้ดูในส่วนตัวภาพนะครับผมว่าหน้าตาเมนู UI เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม และต่อมาครับผมเรื่องในการถ่ายภาพนะครับด้านบนตัวภาพก็จะเริ่มชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปโฟกัสใกล้ๆกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมบอมก็จะมารีวิว Samsung A55 5G นะครับผมนี่นะครับผมก็ทำการ Pre-order ไว้ตั้งแต่แรกๆนะครับผมเปิดตัวเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมแต่เนี่ยก็คือทำการใช้งานจริงๆเลยนะครับผมก็มีอยู่ 2 สีนะครับผมสีฟ้าตัวนี้นะครับที่เป็นของพ่อนะครับผมและสีชมพูตัวนี้นะครับที่เป็นของคุณแม่ผมนะครับผมเราก็ทำการมารีวิวนะครับผมกับในส่วนตัว A55 5G นะครับผมก็ขอเครื่องคุณพ่อมา 1 เครื่องก็พอนะครับผม ใช้งานจริงนะครับผมผ่านมาแล้ว 2 เดือนเนี่ยบอกตรงๆนะว่าโอเคมากๆเลยครับคุณพ่อบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยเล่นดีมากๆเลยหน้าจอก็ไหลลื่นนะครับผมแต่คุณพ่อไม่ค่อยเล่นเกมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมให้ดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันคร่าวๆนะครับผม ในส่วนของตัวสเปคตัวนี้นะครับผมหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอ refresh rate ได้นะครับผมเป็น 120 เฮิรตซ์นะครับผมหน้าจอเนี่ยสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวจอเนี่ยตัวเนี้ยหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.6 นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอที่ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับผมเป็นหน้าจอ Full HD Plus นะครับผม สีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับผมเป็นหน้าจอ 16 ล้านสี Super AMOLED ด้วยนะครับ และในส่วนของตัวกล้องตัวนี้นะครับผมกล้องของเขาเนี่ยมีมากันทั้งหมดเนี่ย3ตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องเมนหลักเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับผมกล้องอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง12 ล้านพิกเซลนะครับผมที่เป็นกล้องตัวที่2นะครับแล้วก็ 5 ล้านพิกเซลนะครับผมในส่วนของตัวกล้องตัวที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการถ่ายแบบว่าหน้าชัดหลังละลายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวการถ่ายมุมกว้างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีกล้องมาให้ทั้งหมดเนี่ย3ตัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับความชัดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับผมก็บอกตรงๆนะว่าชัดอยู่เหมือนกันนะครับค่า f อยู่ที่ 2.2 กันเลยทีเดียวนะครับผมในการบันทึกวิดีโอเนี่ยก็ชัดมากๆเลยนะครับผมสามารถบันทึกวิดีโอ 4K ได้เนี่ย 30 frame rate กันเลยทีเดียวนะครับผมและในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ storage เนี่ยอยู่ที่ 256 กิกนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องนะครับนี่นะครับแล้วก็ช่องด้านล่างนี่เป็นแบบนี้นะ Type C นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวการใส่ซิมเนี่ยนะครับผมจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ 256 กิกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวการใส่ซิมเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้นี่เลยนะครับผม2ซิมหรือเลือกเป็น1ซิม1เมมนะครับผมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับใช้ทั้ง2อย่างไม่ได้เนาะแต่ก็ถ้าสมมุติใส่1ซิมเนี่ยแต่ก็เพิ่มความจุได้สูงสุดถึง1เทราไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผมตัวเนี้ยรองรับสัญญาณ 5G นะครับผมแล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยตัวชาร์จ fast charge เนี่ย USB Type C เนี่ยก็ชาร์จเร็วเหมือนกันเลยนะครับผมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับก็เยอะมากๆเลยนะครับผมในการใช้งานเนี่ยครับผมก็บอกตรงๆนะว่าใช้งานได้นานตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเปคคร่าวๆนะครับผมรอบๆข้างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของตัว CPU ตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับจะใช้เป็น Exynos 1480 นะครับผมเป็น Octa Core นะครับผมและความเร็วของตัว CPU เนี่ยอยู่ที่ 2.75 GHz กันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตัว RAM ROM ตัวนี้นะครับผมก็ตัวผมเนี่ยที่ผมได้สเปคมาเนี่ยก็จะเป็น RAM 12 นะครับผมที่ผมได้ทำการแบบอัปเกรดมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะ ROM เนี่ยก็คือในส่วนของตัว 256 GB นะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นด้านในคร่าวๆนะครับผมในส่วนของตัวข้อมูลของตัว Samsung เนี่ยผมเองก็ไม่ได้เข้ามาข้างในนานนะครับผมก็อาจจะไม่เปิดถึงหน้าด้านในนะครับจะมีในส่วนของตัว IMEI ตัวเครื่องนะครับผมเนี่ยก็อาจจะโดนแฮ็กได้นะครับอ่ะต่อมาในส่วนของตัวโหมดตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวกล้องของตัว Samsung เนี่ยครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับผมอ่ะกล้องโฟกัสนะครับหน้าตาเมนู UI เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมและต่อมาครับผมเรื่องในการถ่ายภาพนะครับด้านบนเนี่ยเขาสามารถเลือกในส่วนของตัวอัตราส่วนของภาพได้ไม่ว่าจะเป็น 4:3 16:9 นะครับผม 1:1 เนี่ยหรือ full frame เนี่ยอันนี้เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับสามารถตั้งเวลาได้ไม่ว่าจะเป็น 2 วิ 5 วิหรือ 10 วินาทีครับผมก็สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 10 วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับจะเลือกแบบเปิดแฟลชแฟลช auto นะครับผมหรือปิดแฟลชก็ได้นะครับและต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวการถ่ายภาพแบบกึ่งเคลื่อนไหวนะครับผมหรือว่า live photo เนี่ยก็สามารถเซตได้ด้วยเช่นกันนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับผมต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวใบในการใบหน้านะครับผม ก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับแล้วก็กลับไปที่ต่อมานะครับผม การถ่ายภาพอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโหมดปกตินะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น 1x หรือว่า 2x หรือสามารถขยายได้สูงสุดถึง 10x นะครับอันนี้ก็สามารถซูมได้ไกลอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องการถ่ายมุมกว้างเนี่ยก็จะออกมาเป็น 0.5 เท่านะครับผม ก็ได้ประมาณนี้หรือเราจะติ๊กด้านล่างก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเลือกในส่วนของส่วนต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันเลยนะครับต่อมานะครับผมมาเรื่องที่เรื่องการถ่ายภาพบุคคลกันดีกว่านะครับผมการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีโหมดเท่าไหร่นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวการปรับความเข้มของตัวเอฟเฟกต์นะครับฟังก์ชันเนี่ยลูกเล่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีให้เลือกนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว fun นะครับผม fun video ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวการค้นหาใบหน้านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวลูกเล่นต่างๆเนี่ยมาให้เลือกนะครับผมหลากหลายรูปแบบเลยนะครับนะเดี๋ยวผมลองสลับเป็นกล้องหน้าดูเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อนี่ครับเป็นลูกเล่นแบบนี้นะครับผมอันนี้เหมือนหงอคงหรืออะไรอย่างนี้เลยนะครับเอาละครับผมโอเคขอกลับไปที่กล้องหลังกันต่อเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมในการบันทึกวิดีโอของตัวนี้นะครับผมก็สูงสุดนะครับผมก็อยู่ที่ 4K ครับ 4K ก็คือ UHD นะครับผมแล้วก็อยู่ที่ 30 frame rate นะครับในการบันทึกวิดีโอนะครับผมทั้งกล้องหน้านะครับกล้องหน้าดูที่บันทึกได้เท่าไหร่นะครับผม UHD เหมือนกัน 30 frame rate เช่นกันเลยนะครับผมสามารถบันทึกได้ทั้งคู่เลย แล้วก็โหมดอื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวโหมด Pro นะครับผม Pro Video นะครับโหมดกลางคืนนะครับผมโหมดอาหารพาโนรามา macro ระยะใกล้นะครับผม super slow motion ครับผมแล้วก็ slow motion ครับ hyperlapse นะครับผมบันทึกแบบคู่นะครับหรือว่า single take เนี่ยอันนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับผมหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถเลือกในส่วนของตัวไอคอนต่างๆเนี่ยให้ลงมาวางด้านล่างได้นะครับ ก็มีลูกเล่นเนี่ยให้เลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะครับ เราจะขอข้ามในส่วนของตัวรูปถ่ายไปนะครับผมเพราะว่าพ่อเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนะครับผมมาในส่วนของเรื่องการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวเล่นเกมนะครับผมหน้าจอเขาเนี่ยอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับผม Super AMOLED เลยนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ ผมก็จะทำการ test เกมเดิมนะครับผมเป็นในส่วนของตัวเกม ROV นะครับนี่เลยนะครับผม เรามาดูกันครับว่า ROV เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราทำการลองเข้าเกมนะครับ เมื่อเข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมคุณพ่ออาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็ล็อกอินแบบกับเฟซคุณพ่อนะครับผม โอเคขออนุญาตออกก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว ROV เนี่ยเรามาดูด้วยว่าปรับได้เท่าไหร่นะครับผมในการปรับของตัวเกมเนี่ยก็ปรับได้สูงสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพใน HD การแสดงผลสูงสุดนะครับผม Particle สูงสุด ปรับแสงสูงสุดนะครับผมทุกอย่างเนี่ยเราปรับได้สุดหมดเลยนะครับผมและในส่วนตัวค่า FPS นะครับผมก็สูงได้เช่นกันนะครับ ทุกอย่างตรงนี้นะครับผมจะปรับไว้สูงสุดทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับและต่อมานะครับผมก็จะทำการทดสอบฮีโร่นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไปที่ในส่วนของตัวการเลือกฮีโร่นะครับผม ฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็เลือกเป็นในส่วนของตัวเทลอนาร์มานะครับแล้วก็ทำการทดสอบฮีโร่นะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเราก็กำลังเข้าตัวเกมแล้วนะครับผมเอาละครับผมเมื่อเข้ามาในส่วนของตัวเกมแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสเปคโทรศัพท์ประมาณปานกลางนะครับผมก็สังเกตว่าอาจจะไม่มีโหมดเล่นเกมขึ้นมาเลยนะครับผมหรือว่าอาจจะต้องออกไปเปิดข้างนอกนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมาลองดูที่ตรงนี้นะครับว่าเรามีในส่วนของตัวโหมดเล่นเกมไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีโหมดเล่นเกมนะครับผมโอเคครับแล้วเราก็ไปในส่วนของตัวการเล่นเกมต่อเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าผมเปิดทุกอย่างเลยนะในการใช้งานเนี่ยผมว่าเซตสูงสุดแล้วในส่วนของตัว refresh rate เนี่ย120 Hz นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับค่า FPS เนี่ยมันจะหายไปไม่มีขึ้นนะครับหรือว่าผมอาจจะไม่ได้เปิดนะครับผมลองหาดูแล้วนะครับว่ามันไม่ขึ้นเจอหรือว่าไม่โชว์จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองปิดดูก่อนดิ แล้วก็ลองเปิดกลับมาใหม่ดู นะครับผมไม่มีการขึ้นนะครับในส่วนของตัวค่า FPS นะครับผมแล้วครับ ลองดูในส่วนของตัวภาพนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ในการเล่นเกมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมโทรศัพท์ที่ราคาประมาณหมื่นกลางๆเลยนะครับก็เล่นเกมได้ดีนะครับผมแล้วก็ smooth เหมือนกันเลยนะครับในส่วนของตัวภาพนะครับสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมตอนที่เราเล่นเกมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเป็นแบบจอต่อจอก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเป็นการอัดหน้าจอให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตข้ามไปหลังเกมเลยครับ ก็จะเป็นการอัพเลเวลนะครับผม ไหนดูดิครับเป็นไงบ้าง โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูจังหวะที่แบบใส่ skill แบบรัวๆหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตี Dark Slayer ดูก่อนนะครับ โอเคครับผม สีสันดูสวยงามนะครับ เวลาที่เราเล่นเกม ไม่สะดุดนะครับไม่กระตุกเลยนะครับภาพก็ไหลลื่นจริงๆนะครับตามที่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอหน้าจอไว้นะครับ ก็จะขอบันทึกหน้าจอนะครับ แล้วก็ในส่วนเริ่มการบันทึกนะครับตั้งค่าไว้ทุกอย่างในสูงสุดนะครับผม ก็คือบันทึกได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1080p นะครับ
สลาย
You have defeated an enemy.
โอเคครับ ปิดหน้าจอนะครับ
นี่คือลูกศรของฉัน
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมมาอีกสักนาทีหนึ่งครับแล้วก็ให้ดูในส่วนตัวภาพนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
ฉันทะลุทะลวง
Ultimate.
ถือว่าโอเคนะครับ
รับไปซะ
การเล่นเกมนะครับผมก็ยังคงไหลลื่นนะครับผมในส่วนของตัว Exynos ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวความไวของตัว CPU เนี่ยอยู่ที่ 2.75 GHz นะครับ ก็ ถือว่า เร็วนะครับผม
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower.
ฉันเห็นแล้วนะ
Shut down.
แต่ว่าในส่วนของตัว
สูง
frame rate นะครับมันก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยจะมี frame rate ขึ้นใช่ไหมครับแต่เนี่ยไม่มีเลยนะครับผมในส่วนของตัว frame rate ก็ทำให้เราแบบว่าไม่รู้เลยครับว่าคุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
You have defeated an enemy.
นะครับ โอเคครับผมคร่าวๆนะครับ ในการรีวิวในส่วนของตัวเกม RoV นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันในส่วนของตัวระบบเสียงนะครับดีกว่านะครับผมอย่างในส่วนของตัวการเปิดแอปพลิเคชันนะครับผมตัว YouTube ขึ้นมานะครับผมYouTube คุณพ่อไว้ไหนเนี่ยหาไม่เจอจริงๆนะครับ โอเค นี่เลยครับ YouTube นะครับผมแล้วเราก็เป็นเพลงลูกทุ่งเลยนะครับเราก็จะทำการลอง test นะครับผม 4K นะครับ 4K 60 เฟรมนะครับผม 60ไฟล์นี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับสามารถเล่นได้ขนาดไหนนะครับเราเปิดเป็นไฟล์หากินของผมเลยนะครับผมไฟล์นี้นะครับตัวงูเขียว ในการอ่านของตัวไฟล์เนี่ยนะครับก็สามารถมองได้สูงสุดถึง4K 60 เฟรม HDR ครับแล้วก็การแสดงเนี่ยก็คือของภาพเนี่ยจะสูงสุดนะครับผมก็คือหน้าจอของการแสดงผลใน HDR 10 Plus นะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็น Infinity O นะครับที่ว่าสามารถแสดงได้แบบไร้ขอบเขตเลยนะครับผมเต็มๆเลยนะครับ120 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็ค่าความสว่างอยู่ที่ 1,000 nit นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสักครู่นะครับช่วงแรกๆมันจะเป็นการปรับในส่วนของตัวภาพนะครับแต่รอสักครู่สักนิดหนึ่งนะครับผมตัวภาพก็จะเริ่มชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปโฟกัสใกล้ๆกันนะครับ ตัวภาพนี้สีสันนี่ดูสวยงาม นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกับตัว นี้นะครับในส่วนของตัว Samsung A55 5G นะครับผมก็ราคาหมื่นกลางๆก็ทำไปได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเคนะครับผมมาสรุปในส่วนของตัวสเปคคร่าวๆตัวนี้กันนะครับผมในส่วนของตัวจุดเด่นของเขาเลยนะครับผมตัว CPU ของเขานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว Exynos นะครับ เป็น Exynos นะครับผมแล้วก็ในส่วนของความเร็วของตัว CPU เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2.75 GHz นะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมรองรับการ fast charge อยู่ที่ 25 วัตต์นะครับบันทึกวิดีโอ 4K นะครับผมกล้องหลัก 50 ล้านนะครับกล้อง Ultra Wide 12 ล้านนะครับผมกล้อง macro 5 ล้านนะครับผมและในส่วนของตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านนะครับผม แรม ROM นะครับผมก็แล้วแต่ตัวสเปคที่จะได้ไปเลยตอนนั้นนะครับผมซื้อมาเป็นแรม 12 นะครับผม ROM 256 กิกนะครับผมในส่วนของตัว ROM นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวสัญญาณต่างๆเนี่ยรองรับสัญญาณ 5G ด้วยนะครับผมกันน้ำนะครับผมกันฝุ่นด้วย IP67 นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของบอมด้วยนะครับผมเผื่อมีสินค้า IT อะไรในบ้านเนี่ยบอมจะได้มารีวิวกันเลยนะครับผมรีวิวกันแบบจริงๆไม่อวยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ